ความรวยความจนไม่ได้วัดกันที่ตัวเงินหรอกนะคะ แต่วัดกันที่ความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกเหลือเฟือคือความร่ำรวย ความรู้สึกขาดแคลนคือความยากจน แล้วทำยังไงล่ะคะ เราถึงจะมีความรู้สึกเหลือเฟือได้ ลองถามตัวเองอย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นว่าทุกครั้งที่คุณต้องจ่ายเงินออกไปนั้น สภาวะจิต state of mind ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ คุณรู้สึกกลัวเงินจะหมด กลัวเงินจะพร่อง หรือคุณมีความรู้สึกเหลือเฟือว่าใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด คุณรู้สึกแบบไหนคะ วันนี้ครูจะมาแนะนำเวิร์กช็อปในการที่จะฝึกจิตของเราให้อยู่เหนือเงินหรืออยู่เหนือปัญหานั่นเองค่ะ ทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินออกไปนะคะ ให้คุณท่องประโยคนี้ค่ะ นั่นก็คือ ขอบคุณเงินสำหรับการดำรงชีวิตอยู่ของฉัน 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 พูดแบบนี้นะคะ 3 รอบ ทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินออกไป คุณต้องทำแบบนี้ไปตลอดชีวิตของคุณเลยค่ะ แล้วจิตของคุณนั้นก็จะสั่งสมความรู้สึกเหลือเฟือ จิตคนเรามันคิดได้ทีละเรื่องนะคะ ถ้าคุณโฟกัสเรื่องของความเหลือเฟือ คุณก็จะไม่สามารถที่จะมีความรู้สึกกลัวหรือขาดแคลนได้หรอกค่ะ ครูจี๊ด Mind Expert เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ